Get ready.
โฟร์ดีบ็อกซ์ ที จี เอ็ด
มาแล้ว มองไม่เห็น อ๋อปืนเราอยู่แต่ไม่มีกระสุน ผลเท่าเดิม
เอือ
แล้วนายอยู่ไหนเนี่ย
<laughs> แล้วเราอัดฉากอะไรนะฉากตายโง่ๆเนี่ยนะ
อ้า ย่าไอ้ ไอ้
ไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์ไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์เออ
ไอ้ ไอ้อ้าเออ
ตาย โอ้ แม่งเอ้ย
หนักมากงอนหนักมากตายก็ไม่ได้ตายปืนก็หาย
ปืนคืนชีพใหม่เลยแต่ปืนปืนพกเฮ้ยเดี๋ยว อะไรมีแต่กิ่งไม้ อะไรเนี่ยค่อยๆกากลนจริงด้วยนะเนี่ย
ฮะ เอ้ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหโอ้โหดูดันมากดูดันมากคือ
เสียงอะไร อู้ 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 อู้
ไหนพวกนายอยู่ไหนกันอะ
อยู่ในบ้านหลบ หลบเปรตในบ้าน
เฮ้ยเจอปืนเจอปืน
เก็บได้เหรอไอ้ปืนนี้มันบั๊กอะ เก็บไม่ได้ปืนมันบั๊ก
เออ ปืนของฉันหายไปแล้ว
เฮ้ยพี่ยักษ์พี่ยักษ์ก็เดินมาแล้วพี่ยักษ์เดินมาแล้ว
ไม่ต้องวนคุณกิ๊ฟ เอางี้พวกเราพยายามวิ่งสุดตีนหาประตูไปทางต่อให้เจอ
ได้
ไปแยกย้ายไป
วิ่งแล้ว เฮ้ยเอาตันทางตันทางตันอะไรวะ
เอ๊ะเอาชีวิตให้รอด
เฮ้ย โอ้โหเรียบร้อยได้แตก
เจอบ้าน เจอบ้าน
เจอบ้านเดี๋ยวเราไปไม่รอด
ไอ้ ไอ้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 
เจออะไรเจออะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิด
ไอ้ ไอ้ ไอ้ไอ้
เอ้ยเลย เอ้ยเราตาย
คุณกิ๊ฟไม่เก็บเข็ม
ไม่ตอนรับเรือนรถเยอะไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูฉันสะสมปืนก่อน
เออ
สะสมปืนก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวปืนครบชุดเมื่อไหร่จะออกไปช่วย
เร็วๆเด้อเร็ว
ไม่ละไม่แกจะไปไหนกันเหรอ
ได้อยู่ตรงนี้ เราจะอยู่
เอ้ยเอ้ย
เอ้ยนี่คือบวกใช่ไหม
เอ้ย พวกอยู่แม่งตีโคตรแรงเลยนี่เออเออ
พริบกับพริบอยู่แต่แม่งเอ้ย
คุณเดี๋ยวเดี๋ยวคุณกิฟขอเวลาหน่อยจะตายแล้วจะตายแล้ว
กิฟขอเวลาอะไรยะ
ขอเวลากระโดดเย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณกิฟมาเอาปืนมาเอาปืน
ทางนี้ก็มี
โอ้ต้นนี้ช็อตกันเพียบเลย
อ่ะจัดการนะ
เมื่อกี้นี่คุณกิฟเก็บมาปืนอะไรอ่ะ
ปืนอะไรไม่รู้อ่ะนี่ปืนอะไรอ่ะที่ถืออยู่อ่ะ
ฮะ เออ shotgun
ไปไหนไม่ได้เลยตอนนี้
อันนี้ shotgun
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ
หนึ่งสอง
กด spacebar ไม่ติดด้วยรู้สึกว่า
เอ้ยปืนเราทิ้งมา
อันเนี้ย
เอ๊ะแต่กระสุนมันจะอยู่ข้างในไหมเนี่ย
โอ้โกนเช้าโล
จับ อ่ะ
ไปดูดิได้กระสุนเพิ่มมายี่สิบโอเคใช้ได้อยู่
เออก็ดีก็ดี
อ่ะ
อ๋อ
อ่ะอันนี้ขออันนึงแล้วกันแล้วให้คุณกิฟอีกอัน
อะไรเหรอ
เฮ้ยเราตายเลย
เป็นปืนเป็นปืนพกที่ใส่อะไรไว้ก็ไม่รู้ เดี๋ยว
อ๋อ
ไม่มีปืนอื่นแล้วเหรอที่นี่
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วปะ
ไปช่วยคุณครูกัน
โอ้โซล่า
เดี๋ยว เดี๋ยวอ้าว นี่เองมีความแค้นอะไรกับพวกโอ้โห คุณกิฟคุณช่วยด้วยเออ ช่วยด้วย
มันมันเข้ามาได้ไงคะ
ไม่รู้
มันอยู่มันก็เข้ามาแล้วก็กระทืบโซล่าตายเลย
ไม่รู้
โซล่าอ้าวตื่นตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมา
อ๋อ นี่มันเลื่อนบ้าอะไรกัน จะฟ้องร้อง
คุณครูตายอยู่ตรงไหนอะคุณครูตายตรงไหน
เดี๋ยวฉันว่ามันไม่ได้มีตัวเดียวนะคุณกิฟต์เอามันฆ่าไปตัวเดียวเอง
แล้วแล้วแล้วยังไงล่ะต้องอย่างก็ต้องไปช่วยคุณครูไม่ใช่เหรอครูอยู่ไหน
รู้ รู้แต่หามันก่อนหามันก่อนแล้วก็ช่วยคุณครูค่ะนั่นไงเออเออเออ
นี่ไง
เออเอาลีกระสุนคุณกิฟต์ยิงทานก่อน อู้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  ตายสิเฮ้ยเออหมดไหมเนี่ย
ตายเหรอ
ตายแล้วตายแล้วเดี๋ยวคุณ
โซล่าอยู่ไหนนะโซล่าอยู่ทิ้งเรา
นี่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 
ไปไปไป
หาศพคุณครูก็เอ้ยเจอกัน เอ้ยเดี๋ยวคุณกิฟต์
อยู่ตรงไหนส่งเสียงด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึงคุณกิฟต์หาศพไปก่อนแม่เรียกแม่เรียกเปิดประตูชิบหาย โอเคมาแล้วมาแล้วคุณครูอยู่ไหน
อยู่ไหนไม่รู้รู้แต่โซล่ามาช่วยเราด่วน
อู้ อ่าคุณครูอยู่นี่ไง
อ๋อมันยืนติดศพคุณครูอยู่
เออ คุณครูน่าจะหลุดสกายใช่ไหม ขอเช็คสกายแป๊บนึง เอาก็อยู่นี่หว่าแป๊บ
คุณครู
แป๊บเขาบอกแป๊บ สงสัยมีธุระเข้า
แป๊บอะไรนะเราชุบแล้วอ่ะ
โอ้ยตายช้า
เข้าทางนี้เข้าทางนี้
คันนี้เหรอ เดี๋ยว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  เสียงตึกตึกอะไรเนี่ย เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ย หลอนอยู
มาเร็ว
่ มอง
โอ๊ย
มาแล้วมาแล้ว
เรียกพอเรียกปืนลั่นค่ะเมื่อกี้
ลั่นที
เหตุการณ์เมื่อกี้เรียกปืนลั่นปร้อง
โอเคตอนนี้มาช่วยเราใช่ไหมตรงไหนอยู่ไหน
โอ้ยอัดอยู่
เออ
คุณครูเจอทานไปต่อแล้ว เดี๋ยว
ไหนไหนอยู่ทางไหนอยู่ทางไหน
ส่องส่องส่อง
นี่เหรออ๋อต้องรอให้ทุกคนมาพร้อมกันใช่ไหม
เออเออเออ
ไหนไหนไหน
ทางเข้าอยู่
ไหนตรงไหน
ในเห็นไฟกระพริบไหมเนี่ย
ไปบ้านข้างๆที่คุณตายอ่ะ
อ๋อโอเคโอเค
เข้ามาทางหน้าต่าง
เข้ามาทางหน้าต่างอ่ะ
เออเออหน้าต่าง เร็ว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 
โอเคมาแล้วมาแล้ว
คุณคุณกิ๊ฟไปรอตรงหน้าประตูทางเข้าเลย
คุณกิ๊บไปรอเลยเรามันอยู่
เออไม่ใช่ทางเข้าสิต้องบอกทางไปพูดผิด
โอเคไปไป เออ ทางแม่งทำไมยิ่งมืดยิ่งยิ่งน่ากลัว
โอ้ยมืด
แค่ดันขึ้น
มืดขึ้นอีกมืดมืดเข้าไปอีก
อืม
แล้วตอนนี้มันไม่มีอุปกรณ์ <laughs> อุปกรณ์ต่อสู้ดีๆแล้วมันเหลือแต่กิ่งไม้ตกให้เนี่ย เสียงอะไร
หรือว่า
เสียงอะไร
เนี่ย เลื่อยไฟฟ้าเหรอ
เออเออ
เสียงอะไร
เสียงหมูสับ
อยู่ไหนอะ
เนี่ย
อยู่ไหนอะ เฮ้ย ได้ยินแต่เสียงแต่หาตัวไม่เจอ แล้วมันทำเฮ้ยบอส
เฮ้ยอะไรวะอะไรวะเฮ้ยตัวอะไรตัวอะไร
บอสเหรอเฮ้ยบอสบอสตัวนี้ใช้เลื่อยไฟฟ้าแน่เลยเฮ้ยอยู่ไหนอะ เฮ้ยอยู่ไหนอะ
อาวุธไม่พร้อมอ่ะอาวุธไม่พร้อม
เฮ้ยอยู่ไหนอะ
กำลังหาตัวอยู่เนี่ย
เฮ้ยสยองนะเนี่ยตอนนี้
สาวนี่แบบขึ้นระทึกมากอะ
เฮ้ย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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ้าว
ไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์ไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์ช่วยชีวิตได้
อ้าวอ้าวเอื้อง ปะโถไอ้เพิ่งสังเกต
ช่วยโซล่าก่อนช่วยโซล่า โซล่าอย่าเพิ่งตายนะโซล่า
คุณครูล่อไปก่อนใครก็ได้มาช่วยชุบทีเออ
กลับมาก่อนกลับมาก่อน เออ
อ้าวคุณจิ๊บล่ออยู่แล้ว
เอาไฟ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 มืดไฟมืดอยู่ไหนไปอยู่ไหน
เฮ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้ว สุดยอดเลย
คุณจิ๊บคุณจิ๊บสุดยอด
ทั้งสี่ นี่บอสสองตัวผู้หญิงเก็บค่ะ
เย้ ตีหัวแม่ง
น้องที่ไม่ทราบไม่ได้เห็นจอพี่เลยพี่ฆ่าบอสสองตัวแล้วพี่เลยพี่เลยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
ไป
โอ้โหดูหน้ากากมันดิ
ลูกหัวลูกหัว
น่ากลัวหน้ากากอ้าวศพหาย
ฮะ
What the hell
ฆ่าบอสได้อย่างน้อยดอกอาวุธดีๆฉันหน่อยได้ไหม
โอ้นี่แหละยอดหญิง
เย้ ดีใจ
ยอดหญิงจะทำ
ฮะ เดี๋ยวนะฮะนี่เป็นจุดบอสเฮ้ยเฮ้ยประตูเฮ้ยเห็น
ยอดหญิงคุณทำ
ประตูประตู
แสงประตู
ทางไหนทางไหน
เฮ้ยมันแบบเรือนแสงเลย
ไหนไหนตรงไหนตรงไหน
อ๋อ
นี่นี่ มีตัวอะไรไหมเนี่ย เดี๋ยวนะทำไมมันคุ้นๆ
ก็ที่เดิมไง
ทางที่เราเข้ามา
แล้ว
เออ เดินไปเดินไปเดินไป
ก็เดินตรงไปอย่างเดียว
วิ่งตรงวิ่งตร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 งยาว
วิ่งเลยเอ๋วิ่ง
เดินก็ได้เดี๋ยววิ่งชนอะไรเข้า
พลทหารแบกปูนไปโบกตึก
เอ๊ะ
เฮ้ยนี่ไงมีทางต่อ
ตึกอะไรเลย
เฮ้ยตรงนี้เริ่มเป็นทางเดินแล้วเฮ้ยนี่ไง
นี่ถนนถนนถนน เฮ้ยนี่ไงเจอประตูแล้ว
เยี่ยม แหลมแหลม
เออ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะอะไรวะอะไรวะ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมองไม่เห็น
นี่ยังไม่เจอนี่ยังมีด่านต่อไปอีกแล้วแม่งยาวสัส
ยังไม่จบ chapter ด้วยยังไม่ขึ้นจบ
โอ้ ย
chapter อะไรวะ
เฮ้ยมาแล้ววิ่งสี่คูณ
อู้อู้อู้กระสุนหมดเออ
สี่คูณร้อยสี่คูณร้อยสี่คูณร้อย
เออ ยังมีมาอีกเหรอ
ยังมี
เสียงใครหายใจ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ยนี่ไงเออ
เฮ้ยมาอีกละ
ทำไมต้องวิ่งมาหาฉันวะ
เออเออ เออ
อือ
เออ
ธนีขอธนีก่อนเดี๋ยวผู้ชายตบทีหลัง
หมดเนี่ย
มันเป็นยูริเปล่ามันยูริมันเลยแบบ พี่GibPuri ค่ะ
เออ หมดเนี่ย
เออ
ไม่ใช่สิต้องเดินทางไหนนะทำไมทางมันซิกแซกเก่าเยอะเลย
เอาเอา
นี่เรามาตามหา
เฮ้ยตรงมีเมืองด้วย
เฮ้ยเมืองเฮ้ยเห็นชานเมือง
ใจมาป่ะใจมาป่ะ
ใช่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 มามามา
ใจเริ่มมาเราใกล้กลับสู่ความเจริญแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเราออกมาจากเมืองไม่ใช่เหรอ
นั่นเลยแล้วเราออกมาจากเมืองทำไม ซิมมอนมาทำอะไรในป่าเนี่ยถามจริงเหอะ
เฮ้ยนี่ไงตรงนี้ตรงนี้
ว่าแต่เราฆ่าซิมมอนกันไปแล้วไม่ใช่เหรอโซล่าเร็ว
ใช่
มาแล้ว
โอเค
มีคนเก็บ เอ็ม สิบหก ได้ใช่ไหมเนี่ย
ชะตากรรมต่อไปชะตากรรมต่อไป จะเป็นยังไงต่อไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
เฮ้ยนี่ตรงนี้มีมีอะไรขึ้นด้วย
มอง ไหน
เห็นปะ
เฮ้ย ทางขึ้นได้เหรอ
ก็มีแค่ทางนี้ทางเดียวเพราะทางอื่นไปไม่ได้
เดี๋ยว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 งั้นถอยไปก่อน
หรือเปล่า
ก็ไม่ได้เออเดี๋ยวดิ อะไรเนี่ยเกมตัวนี้
ไม่ได้มั้งได้เหรอ
มันไม่ มันไม่มีทางอื่นแล้วนะน่าจะต้องลองดูอ่ะ
ใช่เพราะว่าตรงนี้มันมีแต่ประตูแล้วก็ที่เหลือก็เป็นแบบทาง
อ๋อต้องกดย่อถึงจะไหว
อ๋อ เอาคุณกิ๊ฟลองกดย่อดิ
ฉันมาก่อนนี่จะตายก่อนไหมเนี่ย
กด spacebar แล้วกดย่อ ได้ไหม
ไม่ต้องกดต้องกดค้างเลยต้องย่อค้างเลย
อ๋อ
ปกติว่าเรากดทีเดียวจบไง
โอเค
ทำไมผมไม่ได้วะงงๆแป๊บนึง
กดค้างนี่เอง
พยายามเข้าพยายามเข้า
control
กระโดดขึ้นมาก่อนกระโดดขึ้นมาแล้วค่อย
มา
อ๋อกระโดดขึ้นมา
เอ๊ะเมื่อกี้ใครเก็บอ่ะฮะเฮ้ย
อะไรวะเนี่ยปืนอะไรอ่ะ
เจอปืนอะไรเจอปืนอะไร
snipe ขอ เฮ้ยปืน snipe เฮ้ยแล้วคุณกิ๊ฟเก็บปืนผมไปทำไม
มามาส่งมาแลกกันแลกกันไอ้ให้กูก็ได้ทนายอ่ะ
อ่ะแลก แลกกันเฉยเลย
เอาบนมีลูกซองเอาป่ะ
เฮ้ยคุณกิ๊ฟลูกซองเต็มเลยข้างบนน่ะ
เอาไงอะใครมีลูกซองอะมาเก็บดิ
เราเราเรา
ฉันไม่เอาลูกซอง คุณกิฟนี่เอาปืนดีๆไปหมดเลย
<laughs>
เอาขึ้นไปไงอ่ะ
กระโดดไง
งานสังกุง
กระโดดกระโดดไปทีละก้าวก้อนหินเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นหายใจลึกๆหายใจลึก
นี่ก้อนนี้
เหม็นขึ้นได้เลย เมื่อกี้ใครขึ้นไม่ได้ทำไมไม่เก็บลงไม้หน่อยวะ
เอ่อ อ๋อ
อ่าได้ได้ผมเก็บให้มา
ฮึดเออเออ
เออ
เดี๋ยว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 
อ่ะแล้วขึ้นได้แล้ว
เอา
อ๋อตีตูด
มามามาแลกกันมามาตัวละฮะ
เดี๋ยวทิ้งก่อน โอเค
เออเป็นไงวะ
เธอถืออยู่อะ
ยืนอยู่คนเดียว
อยู่ลำพัง
ไป
วาเว
ต่อเลย ไปทางไหนอะ
ไม่รู้ดิ
ทางนี้ปะ
เอ๊ะ
รู้สึก เอาเฮ้ยอะไรวะโอ้โห
เฮ้ยซิมอนอีกแล้ว อยู่ไหน
ซิมอนเนี่ยซิมอน
ซิมอนเป็นบอสสุ่มมันจะมันจะไม่โผล่มาบ่อยๆ ฆ่าไปมันก็เกิดมาอยู่ดี
เออเวลาเจอซิมอนนะพยายามย่อ
เฮ้ยเฮ้ยเราโดนอะไรเฮ้ยทำไมเลือดเราเหลือแค่นี้ ไม่เกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เจอเจอซิมอนพยายามย่อยิงนะ
อ๋อโอเค
เฮ้ยแต่มันกดย่อทีเดียวไม่ได้มันต้องกดย่อย่อค้าง
เฮ้ยเจอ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 ประตูเจอประตู
ย่อค้างไง ตอนที่เราฆ่าซิมอนแล้วก็
อะไรเนี่ยมันบอกว่า
ย่อยิง
มันบอกว่าอะไรสักอย่าง
ประตูประตู
มันบอกว่าอะไรสักอย่าง
อะไรอ่ะ
แสดงว่ามันไม่ให้ยังไม่ให้เราไป
ต้องฆ่าซิมอนก่อน
เราต้องหาอะไรสักอย่าง
ต้องฆ่าซิมอนก่อนเหรอมั้ง
หายังไงอะ
ฉันหายเจอไง
ซิมอนมัน
รู้ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเดินติด
โอ้ยโอ้ย
ฮะ
แล้วคิดเอง
โอ้ย
อยู่ไหนโอ้
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อยู่ฝั่งเราเนี่ยแหละทางนี้ทางนี้เออ มันยิงอยู่นั่นน่ะ
เดี๋ยวฉัน
โอ้ย
ฉันได้ยินแต่เสียงแล้วมันอยู่ไหนอะ
โอ้ย มันอยู่ตรงนู้นนี่ไงนี่ไงทางเราเนี่ย เนี่ยเนี่ยมันยิงอยู่อะเห็นป่ะเอื้อเรียบร้อยตาย
ไหนอะ
เอื้อ
ดูดิเห็นป่ะเห็นป่ะ
มันมันยิงแม่นมาก ฉันเลือดเลือดฉันใกล้หมดก็เลยตายเอ้ยเลือดฉันเหลือก็ปีบเดียวเลยตายเลย
กิ๊บเห็นเหรอกิ๊บเห็นแล้วเหรอโบมันคุณกิ๊บเออ
คุณกิฟคุณกิฟ
เราตายแน่เลยอะ
มีมีหลอดเลือดไหมเอ้ยไม่ใช่ขวดยาเติม
อืม game over
เลือดก่อนก็ได้ ซิมอนไอเวน
ไปไปไปเมื่อกี้เราไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน
ไม่อะซิมอนมันสุ่มถึงยังไงซะถ้ากลับมามันไม่น่าจะเกิด และเหลือแค่กิ่งไม้โง่ๆอีกแล้ว โอ้ย
ขึ้นไป
โอเค เดี๋ยวเก็บเอามาให้คุณกิฟต์ก่อน
ไปค่อยไปค่อยไปลุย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 
โอเคเดี๋ยว ปืนช็อตกันคุณกิฟต์ โอเคทิ้ง
ไหน
ข้างหลังข้างหลังครับ
จะทิ้งไว้ไหนวะ
นี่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 
เฮล
What the hell
ไปไปไป ไปทางไหน
มีแค่นี้มันจะสู้ได้เหรอวะปืนพกก็ไม่มี
นั่นเดไม่มีปืนพกเลย
ไปทางนี้ไปทางนี้
ซิมอนมันจะสุ่มเอ้ยเอ้ยทางนู้นทางคุณครู ลืม
เออ
โอมเพียงอย่าเจอซิมอน
ไม่อยากเจอนะฉันอะ
ไม่ได้เจอแล้วมั้ง
อย่า โอมเพียงอย่าโซล่าได้ยินชัดปะอย่า
อ๋อ อ๋อไม่น่าจะเกิดแล้วมั้งถ้าเกิดนี่ก็ฟุกเกินไป
เฮ้ยนี่ไงเจอประตูประตูประตูอยู่ไหนประตูอยู่ไหน
นี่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 
เขาได้แล้วเขาได้แล้ว
เออ
พอซิมมอนจริงด้วยเลยเข้าไม่ได้
เอ้ย
อ๋อ
บอสสุ่มบอสสุ่ม
โอเคเจออะไรบ้างเจออะไรบ้าง
กิ่งไม้ไง
กิ่งไม้ศักดิ์สิทธิ์ป่ะเนี่ย
ทางไหนแล้วเนี่ย
เฮ้ยรถไฟรถไฟรถไฟ
ฉันเดินติดอะไรเนี่ย
รถไฟอะไรวะ
เฮ้ยฉันติดอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวฉันวักติดอะไรเนี่ย
ไฟ รถไฟ
ชิบหายแล้ว แป๊บหนึ่งนะ
ไอ้ยักษ์มันมาแล้ว
ไม่หายไม่หายเอ้ย หายแต่ได้ช็อกกันคุณกิฟต์คืออะไร
เฮ้ยไม่ไหวหรอก
มันมาเยอะด้วยเนี่ยประเด็น
เราวิ่งฝ่าแล้วนะ
เฮ้ยมองไม่เห็น ติดต้นไม้
อือ
อ๋อไม่ใช่เราล้มอยู่เอือ
โอ้ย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  ตายไหมตายไหมตายไหม
ตายสิคุณกิฟต์หนีไป
โซล่า
แล้ว
นายมาตายแทนเราหน่อย
หมายความว่าไง
อืม
ตายแทน
เดี๋ยวหมายความว่าไง
ตายแทนเลย
เราลากมาให้เต็มเลย
ฮะฉันมองไม่เห็น
ยืนงงในดงอ้อยไว้
ไป
ต้องไปทางไหนวะ
ยา
โอ้ยกลัว
เจอแล้วเจอทางไปแล้ว
ทางไหน
ช่วยเราด้วย
เออในรถไฟในรถไฟประตูลานสุดท้ายแล้วมันตามฉันคนเดียวนี่มันหมายความว่ายังไง
ช่วยเราก่อนโอ้ย
ไม่ได้จะไม่รู้แกอยู่ไหน เว้ยแล้ว
ล้างมาแล้ว
เอ้ยเอือคุณจิ๊บไปไปเลย
โอ้โหคุณกิ๊บรอดอยู่คนเดียวยักษ์บอกเออหนีไปไหน
โอ้ยตูดตูด
อันนี้อันนี้หนี อันนี้หนี เอาเกิดใหม่อยู่ดีนี่หว่าโอ้เกิดอยู่บนรถไฟ
อ้าว แมปใหม่ในรถไฟเนี่ยนะชั้นเก้าสิบเอ็ด
เออตัวตัวไง
โอ้โหผีรถไฟ
ไปบน อีเจอีเจใจเย็น
มีผีรถไฟด้วยงานนี้
อะไรอะไรโผล่มาทำไม
ตั้งครูมาได้ไงอ่ะอิทธิพลของเราใช่ไหม
เฮ้ยแล้วคันนี้มีแต่ปืนหมดเลย
ไปไปลุยต่อไปลุยต่อ
เฮ้ยขวดยาขวดยาด้านซ้ายกิ๊บ
ดีเลย
ใช้เข็มมาใครเลือดน้อยใช้เข็ม
เรามีเข็มอยู่แล้วคุณกิ๊บเอาไปเถอะ
เราเก็บไม่ได้แล้วเรามี
เฮ้ยตายตายตาย
อ้าว เดี๋ยวคุณครูตื่นเอ้าหนึ่งสองสามสี่
ตื่นแล้วใช้เข็มวิ่งเก็บย้อนกลับไปเก็บนะ
ห้าหก
อะไรนะเข็มอยู่ไหนเข็มอยู่ไหน
เข็มข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ไหนวะ นี่เนี่ยเนี่ย
โอเคโอเค
เฮ้ย
ไปไปไปลุยต่อลุยต่อ
อ๋ออันนี้มันตัวถุยไม่น่าทำไมคุณครูตาย โอ้ย
ไปไปไป
ไปไปไป
เฮ้ย
อะไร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 โอ้โหโดนโดนนัดเดียวดับเลย
มันมันมีข้างหลังด้วยอ่ะคุณ
มันถูก เออมันมีตัวข้างหลังด้วยระวัง
อ๋อ
เออขึ้นมา
เก็บอะไรไปวะ
แม่งเอ้ยนี่เราอยู่ใน Resident Evil วะเนี่ย
เออจะมันหนักกว่านะ เออเออ เออตาย
ตายไปซะ
เฮ้ยปืนฉัน ขอขอบคุณที่แกกลับมา
เข็มฉีดยาอีกแล้วนะ
โอ้ย
พอดีเลยพอดีพอดีแป๊บนึงนึง
เนี่ยเนี่ย
ขอฉีดยากันไม่ไหวแล้วอยู่ไม่ได้ แม่งเอ้ย เออชูชัน
ฉีดยาเยอะจังวะ มีสองอันอะอยู่ตรงเนี้ยสองอันอะ
เอออันตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันใช้ก่อน แล้วก็เลือดลด คุณคุณคุณ
เพื่อความเป็นชัยในตัวหุ่นเพื่อความเป็นในตัวหุ่นเออ
คุณกิฟคุณกิฟเลือดคุณกิฟเลือดไม่ลดเลยเหรอ
เพิ่งจะลด
เพิ่งจะลด
เฮ้ยนี่ไงเจอประตูต่อไปแล้ว
ไม่มีปืนเลยเหรอมีแต่เข็มเนี่ย
แล้วเพิ่งลดแค่ครึ่งเดียวอะเลยไม่ได้ใช้
อ๋อสถานีต่อไปสถานีต่อไป
เข้ามาช่วยแล้วนายอยู่ไหน
มันตายแล้ว
อ้าว
เฮ้ยอะไรมาอีกแล้วอะไรโผล่มาอีกตีแม่งตีแม่งตีแม่ง ตีแม่งเออ
แล้วคุณไม่ใช้ปืนอะ
เออ
ปืนหมดกระสุนหมดหมดเลยครับ
อีกแล้วเหรอนะ
เอานี่เราเห็นกระสุนมีปืนพกอยู่อะแต่เราเก็บมาแล้ว
ไหนไปไหน
เขา
เราเก็บไปแล้วอะ
กิฟเก็บมาแล้ว
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เฮ้ยคุณครูเท้า
อุ๊ย
เอาคุณกิฟเหรอ เดี๋ยว
ทุกคนเอง
มันถุยถุยอยู่ตรงไหน
นั่นแหละขวาขวาขวา
โอ้โห เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงมีหญิงรออยู่ข้างหน้า
ให้เดี๋ยวช่วยปั๊มคุณกิ๊ฟให้ไปไปไป
ปั๊ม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 
โอเคตายแล้ว
เอา เดี๋ยวตายแล้วต้องมีชีวิตอยู่ต่อไป
ใต้ตัวคุณกิฟมีปืนอยู่
ไปข้างๆเรามีกระสุนด้วยเยี่ยม
ครูเก็บไปกระปืนอ่ะ
มาเอามาเอาปืนก่อน
ไหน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 
ข้างหลังข้างตา
โอเคเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
เออไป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  คุณกิฟไปก่อนเราหาของนะ
โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหเลือดนี่แบบไม่มีเลย เหลือแค่ขี้ขี้กระปิ๋วเดียว
มันไม่กินยามีไม่หมดแล้วเหรอ
ยามหมดแล้วยามหมดแล้ว มันมันยิงมัน
นี่ก็ปืนแล้ว
ไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ย
ฮะปืนอะไรอ่ะ
เก็บดิ
ไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ยล่วง ล่วงอนาถดับอนาถเลยแม่งเอ้ย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
โอ้ย
โอเคตายแล้ว
ยืดดันมาก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเออ
ฉีกก่อน
แล้วมันถุยถุยอยู่ตรงไหนได้ได้ยินเสียงอยู่
ข้างหน้าเปล่า
โอ้โหนั่นไงคุณเตียงคุณเตียงเข้ามาได้ไงเนี่ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวพี่เตียงเข้ามาได้ไงครับ โอ้
โอ้โอ้โหตัวอื่นก็เข้ามา โอ้โหตาย
อีกแล้วเหรอ
ไม่ตายแล้วไม่เกิด
กูจะรีบตายทำไมวะ ตายเป็นงานอดิเรกก็ได้ โซล่าอย่าเป็นไปดิวะช่วยยิงไม่ได้ติด
ต้องเรียนไป
เออฉันก็พอดีฉันยิงไอ้เตียงอยู่
หัว
ผีเตียงมันตายอ่ะ
<laughs> ยัง
ไปละ มา
เฮ้ยเพลงเงียบแล้วอ่ะ
ไหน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 
อ๋อ
กระโดดข้ามไป
ได้เข็มมาวะ
ไม่ไม่มีเลยอ่ะไม่มีของให้เก็บเลยตรงนี้
ได้เหรอ
มันน่าจะมีเก็บอะไรได้บ้างดิ หรือว่าไง
เฮ้ยเฮ้ยภาพมืดเฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะทำไมมืด
เฮ้ย อ๋อถึงสถานีเหรอ หรือเปล่า
ไม่รู้
เฮ้ยถึง
โอ้ถึงแล้ว หลังจากเดินทางมายาวนาน กิบปุริสาวดุลและก็เหล่าเ
แล้ว
เอาดู
จสองคน เดินทางมาถึงสถานีหัวลำโพงแล้ว
ทำไม
next station หัวลำโพง
หัวลำโพง Next station
มันยืนรอเลยแหละหัวลำโพง
เดี๋ยวประตูออกทางไหนเนี่ย
อะ
โอ้โห ถ้าจะรอขนาดนี้ เฮ้ยมันถือปืนอะ เด็กเด็กเวรเล่นปืน ยิงได้ไหมเนี่ยไม่ได้ติดหน้าต่าง
นี่ไงประตูนี้เปิดอยู่เออ เออ
ไหนอะ
อะไรครูเป็นหน่วยตายนี่
โอ้ยมันยิง
มา มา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  โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้บ้าเอ้ยมึงถือปืนยิงทำไมวะโอ้โห
เอ้า
กัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อุ๊ย headshot ได้ด้วยเหรอ
เฮ้ย headshot แล้วมันตายเลยโอ้โห เออดี headshot แล้วตายเลยแบบนี้
เมื่อกี้นัดเดียวตายแบบโห
ปืนเรามัน auto ยิงทีละสามเปลืองชะมัด ไม่มีของไม่มีปืนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสำรวจก่อนแถวนี้มีปืนไหมเนี่ย
ไปไหนอ่ะ
ข้างบนนี่ไปไม่ได้
ฮะขั้นบนไปไม่ได้เออเฮ้ยใครยิง
ให้ลงไปข้างล่างป่ะลงไปข้างล่าง
ฉัน ข้างล่างแหละข้างล่างแหละ เพราะมันกีฉันโดนยิงจากข้างล่าง
ที่เรียบร้อยโอ้ headshot เลยทีเดียว
อุ้ย มันถือปืนแต่มันไม่ ทิ้งปืนให้คืออะไร
เออจกคอตัวเองตายแป๊บ
<laughs>
เอ้าอ๋อรอคน
อ๋อ
ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Like กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามดูผลงานอื่นๆของกระผมต่อไปด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ไซโยนาระ。